สวัสดีครับพบกับผมทางรั้วประตูมาดูสูตรนะครับ สูตร สูตรเพชรออกตัวแล้วนะครับมา
เอามาดูหนึ่งในนั้น
ในสนามมี4คันนะครับ
นะครับอดีตแชมป์ประเทศไทยนะครับอดีตแชมป์ประเทศไทยแต่เป็น
มือต่อมือ
โย่ขอแก้มือวะ
กลุ่มอายุรถเล็ก
4คันครับ
ยาวมานะครับน่าจะเป็นเบอร์ 9 9 7ลูกหลานป้า
มาใครจะเอาผู้นำนะครับ เบอร์ 9เบอร์
ตามไปด้วยเบอร์
มาครับ
โอ้โดนมันอยู่ด่าได้เว้ย
ปิดท้ายด้วยสมนนท์
โอ้ย สิ้นลงไปบนท่านบางนั้น โย่โดม
โอ้โหสะบัดบาดโค้ง
มาครับ
พัน
ปุดเป็นมาเลยเบอร์
ว่าเนาะ โอ้เป็นเรื่องเลย แม่เรา กูน่ะเรื่องอ้วนคอย โอ้เก่งเลยโอ้ไหลไล่ได้อยู่เนาะ แค่รอบห้าบอก
เจ็ดรอบสนามนะครับกับรุ่นนี้นะครับรถมือระดับเดียวกัน 4คัน
เจ็ดรอบ 10 รอบ
ครับเราต้องการให้กลุ่มที่สนุกในกลุ่มเดียวกันนะครับ
นะ มาแล้วครับผู้นำนะครับ ยังไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับผู้นำมา
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นกลุ่มอายุ 25 ปีขึ้นไปนะครับให้เอารถมาที่เกตสตาร์ทเลยนะครับ
สูตรนะครับเพชร ท้ายด้วยสมนนท์นะครับ
สมยศลบสองเด้อ
มาครับสมนนท์นะครับ
ลงยศได้บอกมา สมยศมา โอ้ แล้วมาสมยศลบสอง
เข้าได้หรือเปล่าครับคู่นี้
ได้ คนเดียวครับปานคนครับ5 คัน โอ้แต่ตัว ครับ ด้วยเนี่ยแล้วจะได้ถ้วยได้โซ่แล้ว ไปอ้างเมียเลย เพื่อไปอ้างเมีย เข้าที่ไหนที่สอง
มาดูนะครับรอบที่สอง
นะครับที่หนึ่งที่สองที่สามที่หนึ่ง
เอาได้ได้
ที่หนึ่งค่อนข้างห่างอยู่นะครับ
ลบไปพวก
2กับ3นะครับไล่กันนะครับ2กับ3ไล่จังหวะ เสียบ
โง่ห้างเลยโง่
รอบที่สามนะครับสำหรับ
ที่สี่ที่สี่
สมนนท์ยังอยู่ที่สี่ครับ
อายุเท่ากัน
สี่เอฟ
ประมาณ 15 คนนะครับ
โง่โง่
คนที่อายุเยอะที่สุดก็จะเป็นเจ้าเลน่าจะประมาณ17เล 17
ยังชิงจังหวะในนอกนอกมา
โฟโต้ 10 โฟโต้ 15นะครับนนทัศน์น่าจะเป็น 13หรือ14นี่แหละครับไม่ถึง20สักคน
มดประยุทธ์ อ๋อมดบ่ เออให้ก่อนแน่
นะครับแต่นี่นะครับดูความมัน ของเด็กที่มันอยู่แล้วมีทักษะ นะครับเด็กพวกนี้ไปเรีย
เรียกว่าฝีมือนะครับคู่นี้1
นรู้มานะครับเป็นจาก
กับ 2 1นี้ตัดออกไปเลยครับ
ผู้มีประสบการณ์มาคนที่เราได้ดูนะครับการเจ็ดรอบสนาม
มาดูคู่ชิงที่ 2 นะครับ 1 ตัดภาพไปเลย
ครับรุ่นต่อไปจะเป็นกลุ่ม25 ปี
1ขาดแล้วดู2กับ3นะครับยังแข่งนี่ครับจังหวะเสียง จัง
อาจารย์ยศ
หวะนี้นะครับใครจะเข้าในตัดนอก ตัดนอก โน่น่าจะไปไกลแล้วครับ
แจ้งอะไรบ่
สมนนท์แล้วครับ
ไล่เลย
มาดูจังหวะนี้ครับตัดในตัดในโอ้โห นี่
มีเหลี่ยมนะมีเหลี่ยม
ความเก๋านะครับ
ไม่ได้รับการฝึกฝนมาลูกนี้
เก๋าต่างกัน
ล้ม
แต่แตกล้อ
ไปเขาเป็นแล้วเหยียบแบบนี้เนาะ
แต่ที่ไม่ล้มเพราะ ฝึกมา
ว้าวเลย มาครับ
เอามาชดเชยในกลุ่มที่เขาต้องการนะครับเป็นกลุ่ม 25 ปีขึ้นไป ยังเป็นเบอร์ 9 นั่งอยู่นะครับตามขึ้นมาแล้วกลับเป็น17
โอ้โห หมดเลย ว่านอนตรงนี้หามหดหมดเลย ปลาเขาที่ห้า
น่าจะเป็นรอบที่4หรือที่5แล้วนะครับสำหรับรุ่นสูงของถิ่นกลุ่มอายุ25 ปีลงมา
สมนนท์นะครับ สมนนท์ยังอยู่ที่4นะครับ
ปลาไม่ลงรุ่นนี้นี่ได้ที่ห้า ว้ายเนาะ ปลาน่ะไฟเกษียณแล้วเหรอ
ผมกับบอกล้าขี่น้ำแล้วป่า
รุ่นปลา
ครับโหดปะนะ
เหลือ2รอบสนามนะครับจบรอบสนามของรุ่นนี้ นะครับ
ที่หนึ่งนะครับโน่ นำมาขาดไปเลย ที่สองนะครับน่าจะเป็นโมโต ที่สามน่าจะเป็นม่อน
สำหรับการเบอร์ 9
ม่อนน่าจะเอาอยู่นะครับ ม่อนยังไล่อยู่นะครับ
ตามมาด้วยเบอร์
เอาอีกสอง รอบสองรอบนะครับ ม่อนยังไล่อยู่นะครับ พอได้ลุ้นอยู่
นน
นนนี้ครับสบายไปเลย มาดูที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งยังเป็นนู่ ในรถ CRF 250 มอนเตอร์ ที่สองนะครับน่าจะเป็นโมโต ใช้รถ KX นะครับ 250 ที่สามน่าจะเป็นม่อนใช้รถ
เอาแล้วนะครับสำหรับเบอร์ 9
F นะครับ
รุ่น 15 ปีนะครับสำหรับเบอร์
250 นะครับ
9 17ที่ 2 อายุ 16 ปี
เข้าเส้นนะครับ พบกับผมใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ